โอ้ยังรอครับ แซด เอ็กซ์ สิบ เอาเรื่องครับ รอชมรอบตัด โอ้โห ตอนนี้เราก็มาถึงร้านบอสเทเป็นที่เรียบร้อยครับทีมงานก็ มากันครบแล้วครับ เตรียมตัวจะออกเดินทางกันแล้วครับ มีเดียวคติมาด้วยครับวันนี้ ที่แรกเราจะไปที่ตันยงมัดครับ ไปงานแต่งของทีมงาน เดี๋ยวเราก็จะ เริ่มออกเดินทางกันเลยครับฟอร์ซ่าคนหล่อก็มาวันนี้ วันนี้รถซี่ก็พาลูกสาวไปแว้นด้วยครับ นี่ <laughs> ไมกี้น้อยก็ไปครับวันนี้ โอ้โหใครจะรอใครไม่รู้ <laughs> หลายลำครับวันนี้ ทีมงานมากันพร้อมครับไหน
ทำงานสิ
ไปไปกับเขาเหรอ
เพิ่งกลับมาดิ
เหรอ
พี่ตุ้มให้ไปเอาของให้แกเมื่อวานคืน
เหรอ
กลับมาเมื่อเช้า
ตามไปนะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวโทษนะโทรบอก
จัดไป อากาศโคตรดีครับวันนี้ แดดเป็นใจ เดี๋ยวรอดูครับช่วงบ่ายฝนจะตกหรือเปล่า <laughs> ผมว่าไม่น่ารอด <laughs> เรารอกันทั้งนั้นเลยครับ เอ็ม ที ศูนย์เก้า ของแบวังโอ้โห ยังรอครับ ทีมงานก็รอกันอยู่ครับนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าลำ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สุไหงปาดีครับ ทีมงานก็มากันครบหมดแล้วครับวันนี้ หลายลำมากเลยนนท่านประธานของเรา วัวเซ็ตหกห้าศูนย์ม้าขาวของแก แบดุนโอ้ยคันนี้ทำไมหล่อจังเลยยี่ห้ออะไรไม่ทราบกัน เราก็เดินทางกันต่อครับ จุดหมายเราก็คือ ตันหยงมัดครับ ที่แรก และที่ต่อไป ไม่ทราบที่ไหนเหมือนกัน เดี๋ยวรอทีมงานบอกอีกที อากาศยังดีอะครับ ทัวริงเพย์ <laughs> บอเทเราก็พาสายซ้อนมาทุกรอบครับ <laughs> เปาะซูเราก็มาครับวันนี้ เปาะซูนี่ออกทริปบ่อยกว่าเพื่อนครับเพราะ ตารางออกทริปแกนี่แน่นเอียด <laughs> เรานี่นานๆทีครับ แต่ทีมงานนี่ออกประจำ มีแวะเติมน้ำมันกัน กี่ลำ หนึ่งลำ แบบวาง เอ็ม ที ศูนย์เก้า ครับ ของเราเดี๋ยวไปเติมที่ ตันหยงมัดดีกว่า มันยังเยอะอยู่ คู่นี้ติดกันตลอดครับวัดเทครับ <laughs> โอ้โห เดี๋ยวพามาชมครอบครัวไบเกอร์ครับ คันนี้ตำรวจจับครับซ้อนสาม <laughs> น้องหลับแล้ว <laughs> หลับแล้วครับน้องหลับแล้ว <laughs> พาตัวเล็กมาด้วยครับช่างมารุดเรา น้องชอบครับออกทริป <laughs> ดูคติลำนี้โคตรแรงอะครับ <laughs> โอ้ยสายซ้อน อันนี้รุ่นอะไรครับ <laughs> เท่จังเลย โอ้โห ทำไมมันหลายลำอย่างเลย เน่เน่สายหมอบสายหมอบแล้วมานะครับ <laughs> ขออซัน ไม่พาแซดแล้วในวันนี้ แต่ก็หมอบเหมือนเดิมครับ <laughs> นี่ เอาเรื่องเอาเรื่อง ผอสายฮาของเรา พามาชมแบดุลครับ วันนี้มีสายซ้อนก็ขับแปดสิบครับแบดุล ทุกทีแกบิดร้อยแปดตลอดครับ วันนี้มีเซ็นเซอร์หลังมาต้องทำใจหน่อยครับ <laughs> เอ้าเจ้าของงานมาแล้ว แบดีครับแบดี แบดีแกอยู่อะไรเงี้ย แกขี่วีสตอมหกห้าศูนย์ ตอนนี้เราก็ติด รถไฟอยู่ครับ รถไฟ จากไหนวะเนี่ยรถไฟจากต่างจังหวัดไปกรุงเทพแน่เลย อากาศอย่างร้อนนะครับ ดำแน่เลยแบบนี้ ถึงยัง อยู่ไหน
ยังไม่ถึง
ยังไม่ถึงที่เนาะ
มอบก่อนต้องมอบก่อน
ตอนนี้เราก็มาถึงงานเป็นที่เรียบร้อยครับ บรรยากาศ ร้อนมาก นี่เจ้าภาพใช่ไหม
คล้ายเจ้าภาพครับ
ก็สู้ไง
เออแย่ยากยากเป็นยากยากดีวันนี้
อ๋อญาติ อ๋อญาติใช่ไหม
ไอ้นู่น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 
วันนี้ไบเกอร์พารถยนต์มา
ออกตัวงานแรกครับมาออกตัวงานแรก
<laughs> หัดไว้หัดไว้เดี๋ยวก็ชิน ร้อนไหมท่านประธาน
ร้อนแล้วก็หิวด้วย
<laughs>
นี่ขนาดติดแอร์
บรรยากาศภายในงานเดี๋ยวเราก็ถ่ายรูป สักนิดนึงครับ ก่อนไปงานที่สองต่อ นี่ก็เจ้าบ่าวเจ้าสาว เป็นน้องสาวของ ไบกี้ของเรา สบายกว่าเพื่อนเลยนะ
ไม่ไม่เดี๋ยวเราตั้งกล้องก่อนตากล้องอยู่ไหนอ๋อนี่ไงตากล้องอยู่นี่
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวน้ำตกกันต่อครับ ก่อนไปงานหนึ่ง ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปเล่นน้ำตกกันก่อนแป๊บหนึ่งครับน้ำตกซีโปอยู่ไม่ไกลครับ เดี๋ยวท่านประธานพาไป อุทยานแห่งชาติน้ำตกซีโป ตรงไปครับ กรุณาขับช้าๆอีกหนึ่งร้อยเมตรถึงด่าน มีด่านด้วยครับข้างใน ถึงแล้วครับอุทยานแห่งชาติน้ำตกซีโป ตอนนี้เราก็ ถึงที่ น้ำตกเป็นที่เรียบร้อยครับ โอ้บรรยากาศ มันมีกี่ชั้นไม่ทราบเหมือนกันน่าจะมีหลายชั้นครับ นี่ทางขึ้นไป อันนี้น่าจะเป็นชั้นแรก ข้างบนมีอยู่สามชั้นนะข้างบน บรรยากาศดีมากเลย
เพราะแอ่งตรงนี้ลมดีอ่ะ ไหนคนที่บ้านอยู่ไหนนะ ทำมาให้มันเหรอ อืม ทำไมไม่ขี่หลัง
<laughs> หลังจากเที่ยวที่น้ำตกเสร็จ เราก็ไปงานแต่งต่อครับที่กาลิซา งานยาวเลยครับวันนี้ ยังรอครับดูคติ ทำไมหล่อจัง
Bila dah kita sampai mari dah tu,
ตอนนี้เราก็มาถึง
ha, kita
ที่งานเรียบร้อย
masuklah dalam batas yang kita tu selalu uh, si pun tadi siap dan kerja apa cok tak
ครับ เยอะ จริงๆงาน
uh, siap dia kata boleh pergi, uh, okey tak ada apa dah tak tahu tu tak apa dah.
ที่สอง มีทีมงานจาก
Uh, sini dia mau tak tak ada tak ada itu ke mana dah lah.
สุไหงโกลกมา ด้วยครับ
<laughs> Ah, tak ada. Ada apa dia mau tak kena kena ke apa tak ada deh. Hmm tu. Apa tu ada kata kita duk makan dulu ni, ha, uh, duk makan tu sebelah pada mengelai kita tu. Ah, makan lah dia sepenuh tak ada apa lah. Dah. Ah, makan sepenuh dia kat dia. Silap di mana sekalipun agak sari-sari kita lah.
ร้อนไหม
ไม่เลยฮะ
Ah, tu dia. Apa dia dia kata kita makan makan sepenuh. Eh, makan sepenuh dia kat weh. Oh. Ah, dia nak gila. Apa apa. Tapi belakang tak apa deh. Ha, tu tu. Apa dia dia kata kita makan lah ni makan sepenuh dia kat weh.
เสร็จสิ้นภารกิจเราก็จะไปต่อที่ตากใบครับ ไปหาลูกชิ้น กินกันครับ
Ah, tu Kita beri, eh, cepat ni kita slow dulu lapung kita.
อิ่มมากเลยวันนี้
Dengar anjing motor. <laughs> Ah, tidak.
งานแต่งสองงานเอาซะอิ่มเลย
Ah.
โอ้อย่างรอครับ แซด เอ็กซ์ สิบ
Ah, dengar-dengar deh.
เอาเรื่องครับ
Oh, jadi dia ni. <laughs> Tu. Ah, tidak. Terima kasih weh. Ah, dia mana mesti tanya weh. Ah. Ah,
โอ้โห
ah, dah. Ah, terima kasih weh.
แน่นอน เดี๋ยวรอชมนี่ครับ เอส พันอีกลำ
Ah, tengok tengok deh.
โอ้โหยัง รอ
Ah, tu. Saya tengok molek saya.
ยัง รอ
Saya tak ada tengok lagi ni. <laughs> Ah, tengok eh. Tadi kita tengok kereta pula ni tengok mutu dulu eh. Ah, press minyak dah pam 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 pam.
รอชมรอบตัด
Tak apa dah deh. <laughs> Ah.
โอ้โห
Ah, tu dah.
เอาเรื่องอะครับ ไปยังของเราไปยังเนี่ย
Tu. Baru jadi dia.
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปหาลูกชิ้นกินกันที่ตากใบต่อครับ น่าจะจบทริปที่ตากใบครับ วันนี้ ตอนนี้ก็บ่ายสามโมงแล้วครับ กลับบ้านน่าจะมืดพอดีวันนี้ มาไม่ร้อนเหรอ ร้อนไหม ไม่ร้อนที่ไหน <laughs> ดูครอบครัวไบเกอร์นนโอ้โห เป็นฝูงอะครับ <laughs> ไวกี้น้อยไวกี้น้อย ระวังรถระวังรถ รอกว่าเพื่อนเลยลำนี้ดูคติ สายหมอบนี่สายหมอบ พออาสั้นสายหมอบ หมอบอย่างเดียว <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ที่ริมน้ำตากใบ ด่านมาเลครับฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเป็นมาเลเซีย บรรยากาศยามเย็น บรรยากาศดีมากเลยครับวันนี้ฝนไม่ตกช่วงเย็น อากาศ แจ่มใสจริงๆ เดี๋ยวเรารอ อาหารแป๊บหนึ่งครับ บรรยากาศดีมากครับ ตอนนี้ทีมงานก็ กินลูกชิ้นกัน กินลูกชิ้นเสร็จเราจะเดินทางกลับบ้าน เซลฟี่อย่างเดียวคนนี้ ครับ
คลิปนี้ออกเมื่อไหร่
เดี๋ยวไปตัดพรุ่งนี้อะไรมั้ง
พรุ่งนี้เหรอ
ครับ
ครับพรุ่งนี้นะ
คืนนี้เดี๋ยวตัด
เราเราไม่เราติดตามเลยคลิปนี้เราติดตาม เอส อาร์
กินเสร็จก็ได้เวลากลับบ้านครับทริปนี้ก็ <laughs> กินอย่างเดียว งานแต่งสองงาน แล้วก็จบด้วย ตลาดริมน้ำตากใบครับ <laughs> อิ่มเลย ก็คลิปนี้ ก็จะประมาณนี้ครับทริปหน้าจะไปไหนต่อ ก็อย่าลืม ติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ